ถ้าหากกฎของความรักนั้นคือการเชื่อใจกัน เฮ้ย งั้นร้านนี้เลย FDC Shop บริการกด game pass และกด Gift Map ต่างๆ แต่ถ้าต้องการโปรโมชั่นเติม Robux ที่ถูกสุดโหดกระโดดขี่เป็ด ก็สามารถเติมได้ในส่วนของ ID Pass และมีบริการเติมเกมอื่นๆด้วยนะ ลิงก์นะครับอยู่ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆเด้อ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนเลยครับ โอ้เย่อยู่ผมเองครับไมกี้ครับ แล้วก็ไอทิสน้องน้อยคู่ใจของผมเอง ซึ่งภายในวันนี้นะครับหรือภายในคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับผมจะมาทำการรีวิวนะครับตัวละครลับกันนะครับผมที่เรานะครับหาได้จากโลกของบีทเทพมรณะนะครับหรือด่านใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในอัปเดต 7 นี่เองนะครับจะเป็นด่านใหม่ล่าสุดเลยนะครับของอนิเมะเรื่องบีสนะครับเป็นตัวละครนะครับไอเซนตัวนี้นี่เองครับเป็นตัวละครลับนะครับของโลกนี้หรือของด่านนี้นะครับที่เราเนี่ยสามารถหาได้จากตู้สุ่มนะครับผมตัวละครลับนะครับจะมองไม่เห็นจากตู้สุ่มด้วยตาเปล่านะครับคือเราเนี่ยต้องทำการสุ่มไปเรื่อยๆนะครับไม่มีการันตีนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับการหาตัวละครลับอย่างไอเซนนะครับเดี๋ยวผมจะให้รายละเอียดนะครับข้อมูลเพิ่มเติมสักนิดนึงแล้วกันเนาะก่อนที่เรานะครับจะไปเริ่มรีวิวนะครับในส่วนของตัว skill นะครับแล้วก็แอนิเมชันต่างๆนะครับพร้อมกับ damage แบบเจาะลึกนะครับตอนที่ผมสุ่มนะครับผมสุ่มเนี่ยไปด้วย lucky นะครับบวกอยู่ที่ 8.5 นะครับหรือก็เท่ากับตอนนี้เลยนะครับแล้วตอนที่ผมสุ่มนะครับผมก็ใช้เงินตอนสุ่มเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 7T ด้วยกันนะครับก็ถือว่าเยอะพอสมควรเลยนะบางคนเนี่ยดวงดีกว่าผมอีกนะครับสุ่มแค่หลัก billion เนี่ยก็ได้แล้วนะครับแต่ผมเนี่ยหมดไปเป็น 7T เลยนะครับผมแล้วก็ได้มาสำหรับตัวละครนี้นะครับผมตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้แล้วแบบว่าเงินใกล้จะหมดเนี่ยมันได้พอดีเลยนะครับก็จะมารีวิวกันนะครับผมเดี๋ยวเราดูข้อมูลนะครับแบบเดี๋ยวให้เพื่อนๆดู skill ก่อนเลยแล้วกันเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะสำหรับตัว skill นะครับกดโจมตีไปนะครับตีครับจังหวะที่1ครับ จังหวะที่2จังหวะที่3ครับและจังหวะที่4นะครับดูเหมือนว่าจะตีประมาณ4จังหวะด้วยกันนะครับแล้วก็ใส่ในส่วนของตัว skill นะครับถอยหลังไปนี่ skill ประมาณนี้เลยครับผมอันที่จริงผมเองก็ไม่ทราบนะครับว่าท่าไม้ตายแบบนี้นะครับว่ามันชื่ออะไรนะครับหากเพื่อนๆคนไหนนะครับดูเรื่องบีสนะครับแล้วจำชื่อท่านี้ได้อย่าลืมที่จะคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับสำหรับท่าไม้ตายก็ประมาณนี้นะครับผมทีนี้เราจะมาดูข้อมูลแบบเจาะลึกกันบ้างนะครับว่าตัวนี้เนี่ย damage เป็นยังไงอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนตรงนี้เลยนะครับถ้าเกิดเป็นตัวธรรมดานะครับเลเวล1สตาร์ทเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่190นะครับผม190นะครับแต่ถ้าเป็นเลเวล shiny นะครับก็อยู่ที่3ไม่ใช่ damage อยู่ที่340นะครับแต่ถ้าตัวนี้เลเวล100เลเวล100นะครับกลางๆเลยอยู่ที่ 18M ด้วยกันนะครับไม่ shiny นะครับก็อยู่ที่ 10M แล้วนะครับแต่ถ้า เลเวลนะครับ max ที่สุดณเวลานี้ใช่ไหม max ที่สุด35ก็อยู่ที่480M นะครับผมประมาณนี้นะครับผมถือว่าเยอะนะถ้าเป็น shiny นะครับบวกไปเกือบเท่าตัวเลยเพื่อนๆเกือบเท่าตัวนะครับถือว่าเยอะจะจัดนะครับเป็นตัวลับที่น่าจะเรียกว่าโหดที่สุดแล้วไหมสมมุติว่าถ้าผมเปรียบเทียบกับอลิสนะครับอลิสนะครับเอ้ยเดี๋ยวนะอันนี้800หรอ 800M นะครับแต่ถ้าเป็นตัวนี้นะครับก็คือเยอะมานะครับ 40M นะครับต่างจากอลิสนิดหน่อยนะครับผมแต่ตอนนี้เนี่ยจริงๆผมจะทำคลิปวิดีโอเปรียบเทียบด้วยนะครับว่าตัวไหนโหดกว่ากันนะครับแต่เนื่องจากเลเวล2ตัวนี้นะครับเรียกได้ว่าห่างกันพอสมควรเลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเนี่ยไปฟาร์มเลเวลนะครับในส่วนของไอเซนก่อนนะครับผมแล้วก็จะมาทำคลิปเปรียบเทียบกันนะครับว่าตัวละครลับนะครับตัวเก่าอย่างอลิสนะครับที่มาในอัปเดต6นะครับจะสู้ในส่วนของไอเซนได้หรือเปล่านะครับจริงๆผมแอบเชียร์ไอเซนนะเพราะว่าเป็นตัวละครจากด่านใหม่นะครับผมมีน้อยมากเลยที่ตัวละครจากด่านเก่านะครับจะดีกว่าด่านใหม่นะครับผมก็รอติดตามกันนะครับว่าไอเซนกับอลิสนะครับตัวไหนดีกว่ากันหากเพื่อนๆคนไหนนะครับรู้คำตอบอยู่แล้วเนี่ยก็อย่าลืมที่จะคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยก็รีวิวให้ดูแบบเบื้องต้นประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมนะครับถ้าเพื่อนนะครับชื่นชอบคลิปเราตัวนี้นะครับอย่าลืมที่จะกดไลค์เลยนะครับเพื่อที่ผมเนี่ยจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ออกมาเร็วๆนะแล้วเจอกันใหม่ไม่ช้าก็เร็ววันนี้สวัสดีครับไปแล้วครับบ๊ายบายขออนุญาตไปฟาร์มเลเวลต่อก่อนนะครับ